ปัญหาผนังบ้านแก้ง่ายๆด้วยสีรองพื้นคลิปนี้มันสำหรับคนที่กำลังทำบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าของบ้านหรือช่างผู้รับเหมาเนี่ยก็มักจะเจอปัญหาในการรีโนเวทบ้านหรือการสร้างบ้านเนี่ยอยู่ประมาณหกปัญหาจริงๆแล้วครับการแก้ปัญหาพวกนี้มันง่ายๆด้วยการเลือกซื้อสีรองพื้นที่ถูกต้องเนาะปัญหาแรกนะคุณแปมที่มักจะเจอกันคือเชื้อราบางทีขึ้นบนฝ้าขึ้นตรงจุดที่น้ำรั่วมันแก้ปัญหาและซ่อมแซมกันยังไง
อันดับแรกเลยนะคะพอมันเกิดเชื้อราค่ะไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็เราอาจจะต้องเข้าไปซ่อมแซมในเรื่องถ้าหากมีการรั่วซึมก่อนที่จะเริ่มการทาสีค่ะเราจะต้องเตรียมพื้นผิวในการขัดลอกเอาพวกเชื้อราพวกนี้ออกให้หมดด้วยน้ำยากำจัดเชื้อราค่ะ
อ่า อ่า
ใช่ค่ะเพราะว่าพวกนี้ค่ะในส่วนผสมของน้ำยากำจัดเชื้อราค่ะเขาจะมีตัวที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของสปอร์ของพวกเชื้อราค่ะทำให้ณวันนี้ค่ะกำจัดสปอร์เดิมออกแล้วก็ยับยั้งการเกิดสปอร์ในอนาคตด้วยก็จะช่วยลดอัตราการเกิดเชื้อราในอนาคตได้ด้วยค่ะ
ชื่อผลิตภัณฑ์ถ้าเกิดจะมาซื้อต้องชื่ออะไร
ถ้าเป็นของ Nippon Paint นะคะน้ำยากำจัดเชื้อราของเราก็คือ Nippon Paint Vinilex Bio Wash นั่นเองค่ะ
สมมติเรากำจัดเชื้อราไปแล้วทาไปแล้วตัวเชื้อรามันยังอยู่เนาะหมายถึงว่าหมายถึงว่าสีดำอาจอาจจะยังอยู่
จะยังเหลือคราบถูกต้องค่ะก็คืออาจจะยังเหลือเป็นคราบดำๆเฉยๆอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าเราอะตัวสปอร์ของเรามันโดนกำจัดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ